นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันตรุษจีน กุ๋งกิ๋งมาแล้วจ้า น้องต้นกล้าส่งยิ้มหวาน อากงยิ้มเบิกบานกอดรับหลานแสนชื่นใจ อาม่าเดินตามมาหอมต้นกล้าสองฟอดใหญ่ ลุงยิ้มมาแต่ไกล แม่ดีใจเจอพี่ชาย อากงคือคุณตา ส่วนอาม่าคือคุณยาย ทั้งสองสืบเชื้อสายชาวจีนแท้แต่โบราณ ก่อนถึงวันสำคัญต่างช่วยกันปัดกวาดบ้าน สิ่งร้ายที่แผ้วผลาญจะผะพ้นผ่านหมดสิ้นไป รุ่งขึ้นคือวันจ่ายซื้อของไหว้เตรียมเอาไว้ อาม่าชวนหลานไป อยากไปไหมเที่ยวตลาดกัน พ่อแม่ก็ไปด้วยทุกคนช่วยกันเลือกสรรของคาวของหวานครบครันสำหรับใช้วันถัดมา ต่อมาคือวันไหว้ลูกหลานได้อยู่พร้อมหน้า อาหารละลานตา เช่นบูชาบรรพชน ไหว้องค์เทพศักดิ์สิทธิ์ช่วยลิขิตประสิทธิ์ผล ร่วมกินมื้อมงคลขอเทพดลให้มั่งมี ผู้ใหญ่เตรียมอั่งเปา เด็กๆเฝ้ายิ้มตาหยี ขวัญถุงประจำปีเก็บเก็บให้ดีฝากธนาคาร รุ่งเช้าวันปีใหม่ วันสดใสสนุกสนาน ทำใจให้เบิกบานพักจากงานเที่ยวหย่อนใจ สีแดงสีแห่งโชค หมดหมดทุกข์หมดโศก สุขสุขสดใส ขบวนแห่แสนยิ่งใหญ่แสนยิ่งใหญ่ นำโชคชัย รับตรุษจีน ตะลุงตุงแฉตุงแฉตุงแฉตะละลุงตุงแฉตุงแฉตุงแฉตะละลุงตุงแฉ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 ตะละลุงตุงแฉตุงแฉตุงแฉบ๊ายบาย。